หนูหนูเนี่ยหนูอย่าเอียงตัวพยายามตัวตรงๆแล้วหนูจะไปได้
มองข้างหน้านะคะมองข้างหน้านะคะ
ใช่
ตุ้ม
ถ้าหนูเอียงตัวไปด้วยมันจะพยุงตัวไม่ได้ไง
ตุ้ม ไม่มีอะไร
พี่พี่ฮารุต้องปั่นให้ไวกว่านี้นิดนึงลูก
ตอนที่หนูเริ่มปั่นได้ครั้งแรกๆอ่ะ แล้วตอนครั้งนี้ไปอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอเริ่มพอเราเริ่มปั่นคล่องแล้วใช่ไหมทีหลังเราใช้ข้างนี้ได้เลยสบายเลย
เออ มีคุณครูสอนด้วยเก่งจังเลย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
มีครูผู้สอนด้วย
นี่ฮะลูกวิ่งไปฝั่งไปฝั่ง
แม่ค่ะแล้วถอยหลังแล้วค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
แม่ค่ะแล้วปั่นข้างแล้วค่ะฮารุเร็วได้
จ้า
เฮ้ยฮารุเร็วได้แล้วว่าตบมือหน่อยอุ้ย
ไม่ เฮ้ยเก่งแล้วพี่ลูกเก่งแล้วมองข้างหน้าลูกมองข้างหน้า เก่งจังเลยเก่งจังเลย เอาขาค้ำไว้นะคะ เออเก่งมากมองข้างหน้าลูกมองข้างหน้า เอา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 ไปทางไหนก่อนไปทางไหนก่อน ตั้งสติก่อนก่อนจะเริ่ม
ป้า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 
เออ
พี่อ้อมส่งคลิปนี้ไปให้แม่หนูดูด้วยนะ
โอเคค่ะบอกให้แม่ติดตามพี่อ้อมใน YouTube นะคะ
มี YouTube ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ สร้างอะไรอ่ะ
ฮารุสมายด์ค่ะ
ฮารุสมายด์
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยไปล้างค่ะ
แล้วเราจะเข้าไปกดติดตามด้วยนะฮารุสมาย
โอเคเยี่ยมมากลูก อาลงมาหลบพี่รู้ก่อนลูก
ที่หลังมาถ่ายคลิปกับหนูได้สิ
เดี๋ยวค่อยไปล้างค่ะเดี๋ยวค่อยไปล้าง
พี่อ้อม
จ้าลูก
ที่หลังที่หลังอ่ะถ่ายคลิปกับหนูด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะนี่ไงถ่ายอยู่แล้วก็ลงด้วยกันนั่นแหละลูก
ตายตายแบบเลย เราใช้นี่เราใช้ไป
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วมันเดี๋ยวเราก็ค่อยไปล้าง
ถ้าเกิดถ้าเกิดเฮ้ยพี่เห็นใส่ลุงด้วยตรงนู้นเฮ้ยนะท่านผู้ชมค่ะ
ไหนคะ
พูดตายตาย ตายเลย
อ่าวันนี้มาหัดปั่นจักรยานสองล้อกันนะคะพี่ฮารุเก่งแล้วพี่รู้เก่งแล้ว
พี่ฮารุปั่นไปแล้วค่ะทุกคนเย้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 
พี่รู้เก่งแล้วถอดล้อพร้อมพี่เนเน่พี่เนเน่เก่งแล้วค่ะ พี่ฮารุพี่รู้สู้ๆค่ะ
เราเป็นคนสอนฮารุนะคะ
โอเคค่ะเก่งมากนี่คุณครูคุณครูเสื้อสีชมพูชื่อพี่เนเน่
ฮารุ ฮารุฮารุปั่นฮารุแล้วเป็นแล้วนะคะ
อ่าค่ะพี่เรียกเป็นแล้วเหรอคะ
แล้วเป็นแล้วค่ะเมื่อกี้
เก่งมากเลย
กิ้วทำนาได้แล้วอะ
จ้า <laughs> ไม่ประมาทนะคะ
ตอนแรกๆตอนแรกๆตอนแรกๆหนูก็ได้แผลเหมือนกันแหละค่ะแต่ฮารุไม่ได้แผลอะไรเลยค่ะ
<laughs> อย่าได้แผลเลยลูก
เลี้ยวไป
<laughs> ต้องระวังนะคะดูน้องด้วยนะลูก
โอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่บอกยังไงคะข้างไหนคะพี่บอกแล้วคือข้างไหน ข้างไหนคะข้างนี้ต้องไปต้องไป พี่บอกว่าต้องไป ต้องไป เลี้ยวไป
พี่รู้พี่รู้ปั่นมาหาแม่แล้วลูก พี่รู้ปั่นมาหาแม่ลูกแล้ว ตั้งใจลูกตั้งใจลูกปั่นไปทางนู้นเลยป่ะปั่นไปทางนู้นเลยลูก ปั่นไปทางนู้นเลยค่ะผ่านแม่ไปเลย
อุ้ยตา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 ย
พี่รู้เก่งแล้วเลี้ยวได้ด้วยเหรอลูก
เยอะเลยไม่มีใครสอนเลยอ่ะ
เก่ง <laughs> อุปสรรค อุปสรรคอุปสรรคเยอะไปหน่อยนึงนะที่มันแคบ
น้องน้ำอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเตรียมหาอะไรมากินก่อนป้าหน่อยซื้อส้มตำมาแล้วเดี๋ยวไปหาถ้วยจานก่อน